กับที่อินเดียคุณผู้ชมนี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเมฆระเบิดหรือ Cloudburst นะคะคือมันมีฝนกระหน่ำลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว
ครับ โอ้โฮ แล้วดูน้ำ
พร้อมกับน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม ทั้งหมดที่พูดมามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันแล้วใช้ สามสิบ วินาทีกลืนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไปเลย
นี่มาเร็วมากดูสิ
เนี่ยมาแบบนี้ค่ะ
ครับ
หมู่บ้านที่ถูกกลืนหายไปพร้อมปรากฏการณ์เมฆระเบิดคือหมู่บ้านดาราลี ซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักปีนเขาและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
อื้อฮือ
เจอเนี่ยดินโคลนและฝนกระหน่ำน้ำป่าไหลหลาก กลืนหมู่บ้านนี้หายไปเลย และยังมีน้ำจากแม่น้ำคีระคันกาทะลักเข้าท่วมอีกนะคะ น้ำจากเทือกเขาหิมาลัยที่ละลายแล้วไหลบ่าเอาดินโคลนลงมาอีกนะคะอยู่ๆมาเกิดพร้อมกันนะคะ กลายเป็นโศกนาฏกรรม เพราะว่าชาวบ้านนักท่องเที่ยวไม่มีใครหนีทันเลยค่ะ เสียชีวิตแล้วนะตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมดูตึกเนี่ยตึกหลายๆชั้นเนี่ยมันพังลาบหายไปเลยค่ะ
ครับ
ตกลงนะตอนนี้นะ ตัวเลขยังไม่นิ่ง แต่เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยๆสี่คน สูญหายอีกอย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบคนนะคะตอนนี้ระดมกำลังกู้ภัยนับร้อยนายลงพื้นที่ไปติดตามค้นหาผู้สูญหายช่วยเหลือคนที่ยังติดค้างอยู่ในซากปรักหักพัง
อืม
นายกรัฐมนตรีนเรนทราเมดิเนี่ยประกาศขอความช่วยเหลือแล้วส่งด่วนไปที่หมู่บ้านนี้ พร้อมมีการตั้งคำถามตัวโตๆว่าระบบเตือนภัยพิบัติล้มเหลวหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่จะต้องถอดบทเรียนกลับมาที่บ้านเราเช่นเดียวกันในเรื่องของระบบเตือนภัยพิบัติ
อืม
อันนี้เหมือนแบบแทบไม่ได้เตือนแล้วมันก็กลายเป็นเหตุร้ายขึ้นมา
ครับ นะฮะ อะก็ถอดบทเรียนกัน
เนี่ยค่ะ
ดูเขาแล้วก็ดูเราด้วยนะฮะเพราะว่าเราก็เองก็เจอน้ำท่วมน้ำป่าเนี่ยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ